สวัสดีครับผมไทยสามเหลี่ยมออโต้นะครับมากันอีกแล้วครับมากันอีกแล้วนะกับรถงวดถูกนะครับผมนะงวดผ่อนคันนี้นะครับถูกมากๆเลยลูกค้าป้ายแดงนะครับขายอยู่ 500,000 กว่าบาทนะแต่ใครที่ดู 10 สิทธิ์แรกนะครับที่ดูจาก YouTube แล้วโทรหาไทยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับนะจะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปทราบราคากันนะครับเดี๋ยวมารีวิวคันนี้ให้ดูกันก่อนคร่าวๆนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Mirage นะครับปี 2018 1.2 GLX ตัวรองท็อปนั่นเองนะครับนะตัวนี้ก็มากระจังหน้าก่อนที่จะเป็นตัว All New นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นลายรังผึ้งตัวนี้จะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับนะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับสวยมากๆเลยแล้วก็ด้านล่างจะมีไฟ Daytime Running Light นะครับนะเวลาเราสตาร์ทรถก็ไฟจะติดทุกดวงนะครับสวยงามมากๆตัวล้อ เป็นล้อกระทะนะครับผมนะเป็นล้อกระทะตัวนี้น่าจะเป็นขอบ15นะครับขอบ15นะตัวนี้นะครับสวยๆงามๆเลยตามสีนะครับแล้วก็ ตัวตาไฟก็จะมีไฟ เวลาเราใส่ไฟเลี้ยวก็จะมีไฟตรงนี้นะครับสามารถเป็นตาสัญลักษณ์เวลาเราเลี้ยวได้นะครับนะ ตัวรถก็จะเป็นสีเทาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นด้ามจับประตูนะครับหรือว่าเป็นตัวทรงรถนะครับเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันสักหน่อยครับผม เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับอันนี้คือห้องเครื่องรถปี 2018 นะลูกค้า นี่ครับนี่เป็นไง ใหม่มากๆนะครับรถเรียกว่าไม่มีตำหนินะครับมี mark ทุกจุดนะลูกค้า ครับแบตก็ยังเป็นแบตใหม่สภาพดีอยู่เลยนะครับนะแล้วก็ เรียกได้ว่าแทบไม่มีการไขเลยนะครับลูกค้าคันนี้เรียกได้ว่ากระจังหน้าเดิมนะเดิมๆจัดไปนะครับนะข้างบนก็จะเป็นตัวกันความร้อนนะครับเขาเรียกว่า ตัว save ความร้อนกันลงเครื่องนั่นเองกันตัวเครื่องร้อนนะครับนะก็ยังอยู่ดีไม่มีลอกไม่มีหลุดนะครับผมนะ สำหรับข้างในนะครับนะข้างในก็จะเป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็เป็นกุญแจเสียบปกตินะครับตัวลูกค้าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับนะเสียบกุญแจเหยียบคลัตช์สตาร์ทได้เลยนี่ฮะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะลูกค้านะครับตัวพวงมาลัยก็ เรียกได้ว่าเบานะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะตัวนี้นะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับซ้ายขวานะทั้งหมดรอบคันเลยนะครับมีจอมาให้นะครับตัวจอตัวนี้ก็สามารถ ปรับได้นะครับว่าเราต้องการจอแบบไหนนะครับมีวิดีโอ นู่นนี่นั่นนะครับนะตัวแอร์เป็นแอร์ธรรมดานะครับเราก็ปรับมือได้เลยนะครับตัวนี้นะเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์กระปุกนะครับตัวนี้ นี่เกียร์ธรรมดา5 speed นะครับนะใครชอบรถเกียร์ธรรมดาอยากเหยียบโค้งเหยียบคลัตช์นะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มแน่นอนไมล์อยู่ที่ 50,000 โลนะครับปัจจุบันนะเอามาที่ทำคลิปนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับนะการันตีให้แน่นอนนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยครับเดี๋ยวผมไปบอกราคากันดีกว่า เอาครับคันนี้นะบอกเลยได้ว่ามือหนึ่งอยู่ 569,000 บาทนะครับผมจัดให้เลยราคาพิเศษสำหรับคนที่โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับผมจัดให้ราคาพิเศษเลยที่ราคา 299,000 บาทนะครับเงินสดตัดโปรไม่รวมแวตไม่รวมค่าดำเนินการหรือใครอยากซื้อผ่อนได้เช่นเดียวกันนะครับผมขายให้แค่ราคา 349,000 บาทเท่านั้นสำหรับเงินผ่อนนะครับใครอยากได้เงินสดจัดไปเลยนะครับ299ใครอยากได้เงินผ่อนจัดไปเลย ยอดนี้นะครับงวดปกติผ่อนอยู่แค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะถูกมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถแบบนี้ก็ นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับนะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับเจ้ามิราจคันนี้คันหน้าจะเป็นคันไหนรอติดตามชมครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกไทยสามเหลี่ยมออโต้สวัสดีครับ